นี่ไม่ได้เยินยอใครไม่ได้อวยใครนะแล้วไม่ได้บอกว่ามีใครเอาเงินมาให้แล้วถึงพูดแบบนี้นะครับ ขอบคุณมากๆจริงๆขอบคุณกัลยาณมิตรทุกๆคนแหละ ขอบคุณแม้กระทั่งขอบคุณคุณนิวอาจารย์ดารินีนะ ที่บอกว่าเป็นลูกศิษย์เลยนะลูกศิษย์เลยที่เห็นเขาตั้งแต่เขาเด็กๆเลย แล้วไม่คิดเลย ว่าวันเนี้ย เขาจะกลับมาเป็นที่พึ่งให้เราได้ เอ้ย กลับมาแบบ พี่นายออกมาสิ ครูออกมาสิมาทำงานกัน ใครทิ้งก็ทิ้งไป เหลือเท่าไหร่ทำเท่านั้น ต้องบอกว่าเนี่ย มันมีคนที่คิดดีครับ มันมีคนที่คิดดีแล้วเราอยากให้มันไม่จำเป็นต้องเป็นศิลปินนะครับ เราอยากให้บ้านเมืองเรามีคนแบบนี้ เราอยากให้บ้านเมืองเรามีคนแบบนี้จริงๆคนที่มันทำงานด้วยใจบริสุทธิ์ เรารู้ทุกคนต้องทำมาหากินเรารู้ทุกคนต้องมีครอบครัวเรารู้ทุกคนต้อง มีลูกมีเต้ามีภาระ แต่ส่วนหนึ่งที่เป็นจิตอาสา เขาไม่ได้ทำงานเขาอย่างเดียวนะครับ เขาเอื้อมมือเข้ามาเลยนะฮะ เขาเอื้อมมือเข้ามาแล้วเขามาฉุดศิลปินคนหนึ่งที่กำลังจะตาย ที่กำลังจะหยุดทำการแสดง ที่จะปิด อาชีพที่จะปิดสิ่งที่เขาบอกเขารักที่สุดในชีวิต มันมีคนคนหนึ่งเอื้อมมือเข้ามาแล้วก็พยายาม ดึงขึ้นมา แล้วเปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้เราได้กลับ เข้ามาดูใจของตัวเราเองให้เราได้กลับมาเห็นโลกที่กว้างขึ้น ให้เราได้กลับมาเห็นโลกละครที่ใหญ่ ใหญ่มาก ให้เราได้กลับมาเห็นทีมงานที่แบบ เยอะมากเยอะมากเพราะฉะนั้น มันไม่ใช่เป็นข้อคิดสำหรับคนอื่นนะครับ มันเป็นข้อคิด ที่พี่นายได้รับทั้งสิ้น มาเลยรู้เลยว่า สิ่งหนึ่งที่เราบอกว่าเราเป็นศิลปิน ที่เราบอกว่าโหฉันเก่งเหลือเกิน ฉันทำทุกอย่างได้ ฉันเป็นครูฉันเป็นศิลปินศิลปธร ฉันเป็นศิลปินของประเทศชาติ วันนั้นที่บอกว่า เรายังไม่รู้ความเป็นจริงที่เกิดขึ้นด้วยซ้ำไป แต่วันนี้พระใจเราเปิด เทคนิคมันเปิด มีคนทำให้เราเห็นจริงๆจริงๆคือความรักจริงๆความปรารถนาดีจริงๆในสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วมันเลยทำให้กลับมาว่าศิลปินคนหนึ่งมันมองเห็นความจริงที่เกิดขึ้น มันยอมรับความจริงที่เกิดขึ้น เราเชื่อเหลือเกินนะครับเชื่อเหลือเกินนะครับว่าถ้าเด็กรุ่นใหม่ เห็นได้เร็ว เปิดใจได้เร็ว แล้วก็ยอมรับมันได้เร็ว เอื้อเฟื้อได้เร็ว แล้วเอื้อมมือช่วยเพื่อนได้เร็ว ใครรู้ก่อนช่วยคนนึงก่อนมันจะเป็นการสืบสานนะครับนี่คือการสืบสานพัฒนาแล้วต่อยอดองค์ความรู้ คุณมีกำลังคุณดึงเขาขึ้นมาเขามีวิชาเขาสามารถเอาวิชาเขามาถ่ายทอดได้ คุณเป็นกำลังใจให้เขาเขาสามารถทำงานเขาได้สิ่งนี้เราว่ามันไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยนะครับมันไม่ใช่แค่ศิลปะแค่เต้นรำวาดภาพถ่ายไม่ใช่เลย ศิลปะ มันนำพาไปสู่การบริหารประเทศชาติการปกครองประเทศชาติการ manage ชีวิตผู้คน การเอื้อเฟื้อ เพราะฉะนั้น ในศิลปะมันจะบอกว่าถ้าเราเห็นคุณค่ามันจะสอนให้เด็กรู้จักคุณค่ารู้จักความงามรู้จักความรักรู้จักความเอื้ออาทร ถ้าคุณเป็นศิลปินจริงๆคุณรู้จักศิลปะจริงๆแล้วคุณมีหัวใจแบบนี้จริงๆอันนี้แหละ เราจะเรียกได้ว่านี่แหละศิลปินตัวจริงที่มีคุณค่าและคุณจะเป็นสมบัติของประเทศชาตินี้อันนี้เป็นสิ่งที่พี่นายฝันและหวังว่าเราจะเห็นประเทศชาติเราจเจริญเติบโตไปด้วยคนที่มีความพร้อมมีความรักมีหัวใจ แบบศิลปะ แบบสวยงามและประเทศชาติเราก็จะสวยงามดำรงชีวิตแบบมีศิลปะ